การวางตัวให้คนอื่นเคารพ และเกรงใจเริ่มต้นจากความมั่นใจในตัวเอง คนที่มั่นใจในตัวเองมักได้รับความเคารพจากผู้อื่นโดยอัตโนมัติ การแสดงออกถึงความมั่นใจไม่จำเป็นต้องดังหรือโอ้อวด แค่ทำให้เห็นว่าเรามั่นคงในความคิดและการกระทำของตัวเอง การรักษาความสงบในสถานการณ์ต่างๆทำให้คนรอบข้างเห็นว่าเราแก้ปัญหาได้ดี การแสดงมารยาทและความสุภาพในการพูดจาทำให้ดูมีศักดิ์ศรี การรักษาคำพูดและการทำตามสัญญา จะช่วยสร้างความเชื่อถือจากผู้อื่น การเป็นตัวของตัวเอง และไม่พยายามเป็นใครคนอื่นทำให้ดูมีเสน่ห์และน่าความเคารพ การแสดงความจริงใจในการพูด และทำสิ่งต่างๆทำให้คนอื่นไว้วางใจเรา การเคารพความคิดเห็นของผู้อื่นแม้ไม่เห็นด้วยก็ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การไม่พูดจาดูถูกหรือทำให้ผู้อื่นรู้สึกด้อยจะทำให้ดูมีความเคารพ การฟังและให้ความสำคัญกับคำพูดของผู้อื่น จะทำให้ดูเป็นคนที่สามารถสื่อสารได้ดี การไม่อวดดีหรือพูดจาหยิ่งยโส จะช่วยให้ภาพลักษณ์ดีขึ้น การเข้าใจและยอมรับความแตกต่างจะช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน การไม่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกด้อยกว่า หรือไม่สำคัญจะทำให้เราดูน่าเคารพ การรักษาความสมดุลระหว่างการทำงาน และชีวิตส่วนตัวทำให้มีพลังในการทำงานและดูแลตัวเอง การยอมรับข้อผิดพลาด และไม่ยึดติดกับการถูกต้องเสมอไปทำให้เรามีความยืดหยุ่นในการเติบโต การให้ความสำคัญกับการเคารพความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น จะทำให้คนรู้สึกว่าคุณใส่ใจ และให้เกียรติในพื้นที่ของพวกเขา การไม่พูดจาแทรกหรือขัดคำพูดของผู้อื่นทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเรากำลังให้ความสำคัญกับสิ่งที่พวกเขากำลังพูด การหลีกเลี่ยงการวิจารณ์ในที่สาธารณะ จะทำให้คนรอบข้างรู้สึกเคารพในตัวเรา และมั่นใจในตัวเองมากขึ้น การแสดงความห่วงใยเมื่อผู้อื่นต้องการความช่วยเหลือ จะทำให้เราเป็นคนที่ผู้อื่นไว้วางใจและนับถือ การตั้งใจฟังในขณะที่คนอื่นพูด และให้ความสำคัญกับคำพูดของพวกเขา จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง การไม่อวดอ้างหรือพูดเกินจริงเกี่ยวกับความสำเร็จของตัวเอง จะทำให้คนอื่นเคารพในตัวเรา เพราะเราไม่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกด้อย การยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่าง และมองโลกในแง่บวกทำให้เราดูเป็นคนที่ยืดหยุ่น และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่หลากหลาย การแสดงออกถึงความสุภาพ และการรักษาความเรียบร้อยในทุกสถานการณ์ ทำให้เราดูเป็นคนที่มีระเบียบ และเป็นที่เคารพ การช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจโดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน ทำให้คนอื่นรู้สึกถึงความเมตตา และเคารพในตัวเรา การไม่กล่าวโทษหรือหาคนผิดเมื่อเกิดความผิดพลาด จะทำให้เราเป็นคนที่มีจิตใจที่มั่นคง และไม่เอาเปรียบผู้อื่น การแสดงความขอบคุณ และการให้คำชมเชยอย่างจริงใจ ทำให้เราดูเป็นคนที่มีมารยาท และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ การแสดงความพยายามในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง จะทำให้คนอื่นเห็นว่าเรามีความมุ่งมั่น และตั้งใจในการปรับปรุงตัวเอง การให้ความสำคัญกับการรักษาความสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและการทำงาน ทำให้เรามีความสุข และสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ดีได้ การยอมรับข้อผิดพลาดและเรียนรู้จากมัน จะทำให้เราเป็นคนที่เข้าใจ และพร้อมพัฒนาตนเอง การไม่แสดงความรู้สึกโกรธหรือหงุดหงิดออกมา จะทำให้เราดูมีความอดทน และสามารถจัดการกับสถานการณ์ได้ดี การไม่เปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น จะช่วยให้เรามีความพอใจในสิ่งที่ตัวเองทำ และไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการตัดสินของคนอื่น การแสดงความเคารพต่อเวลาของผู้อื่น จะทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ให้ความสำคัญ และเข้าใจในความยุ่งเหยิงของพวกเขา การยอมรับว่าทุกคนมีจุดแข็งและจุดอ่อน จะทำให้เราสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่รู้สึกแข่งขันเกินไป การใช้คำพูดที่สร้างสรรค์ และไม่ทำร้ายจิตใจผู้อื่น จะทำให้คนรอบข้างเห็นว่าเรามีความใส่ใจ และไม่ต้องการทำให้ใครรู้สึกแย่ การทำให้คนอื่นรู้สึกว่า เขามีคุณค่าและเป็นส่วนหนึ่งของทีม จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนในสังคม การไม่เอาความรู้สึกส่วนตัวมาผูกกับการตัดสินใจในการทำงาน จะทำให้เราดูเป็นคนที่มีความเป็นมืออาชีพและไม่ลำเอียง การแสดงออกถึงความซื่อสัตย์และความโปร่งใสในการทำงาน จะทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเรามีความรับผิดชอบ และมีความน่าเชื่อถือ การแสดงออกถึงความพร้อมในการรับคำติชม และข้อเสนอแนะจากผู้อื่น จะทำให้คนรอบข้างเห็นว่าเรายินดีที่จะเรียนรู้และพัฒนาตนเอง การให้ความสำคัญกับการทำงานร่วมกับผู้อื่นในทีม จะช่วยสร้างบรรยากาศที่ดี และทำให้ทุกคนรู้สึกมีส่วนร่วมในการทำงาน การไม่มองข้ามหรือเพิกเฉยต่อความรู้สึกของผู้อื่น จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และทำให้เราเป็นคนที่ใส่ใจผู้อื่น การไม่หลีกเลี่ยงความรับผิดชอบเมื่อเกิดปัญหาขึ้น จะทำให้เราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ และผู้อื่นสามารถพึ่งพาเราได้ การรักษาความเป็นธรรมในการตัดสินใจ และการปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างเท่าเทียม จะทำให้เราดูเป็นคนที่มีความยุติธรรม และได้รับความเคารพจากคนรอบข้าง การไม่พูดจาหรือทำสิ่งที่อาจทำให้ผู้อื่นรู้สึกไม่ดี จะทำให้เราดูเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ และมีความใส่ใจในความรู้สึกของคนอื่น การแสดงออกถึงความสามารถในการควบคุมอารมณ์ในทุกสถานการณ์ จะช่วยให้เราดูเป็นคนที่มีความมั่นคง และไม่ถูกกระทบจากสิ่งต่างๆ ง่ายๆ การมีความคิดเชิงบวก และไม่มองโลกในแง่ลบ จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และทำให้คนรอบข้างรู้สึกมีพลังบวก การพยายามเข้าใจ และรับรู้ความต้องการของผู้อื่น จะช่วยให้เราสามารถตอบสนองความต้องการของพวกเขาได้อย่างเหมาะสม การแสดงความขอบคุณต่อการช่วยเหลือ และการสนับสนุนจากผู้อื่น จะทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเราซาบซึ้ง และเคารพในความช่วยเหลือของพวกเขา การไม่แสดงท่าทางอารมณ์เสีย หรือหงุดหงิดเมื่อเจอปัญหาหรืออุปสรรค จะทำให้เราดูเป็นคนที่มีความอดทนและไม่ยอมแพ้ การให้ความสำคัญกับการพูดคุย และทำความเข้าใจกับผู้อื่น จะช่วยให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และป้องกันความเข้าใจผิด การไม่ขัดแย้งหรือทะเลาะกับผู้อื่นในที่สาธารณะ จะช่วยรักษาภาพลักษณ์ที่ดี และทำให้เราได้รับความเคารพจากคนรอบข้าง การยิ้มและแสดงความอบอุ่นต่อผู้อื่น จะทำให้คนรู้สึกสบายใจ และมีความสุขเมื่ออยู่ใกล้เรา การเคารพและให้เกียรติผู้อื่นแม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก จะทำให้เราเป็นคนที่ผู้อื่นสามารถพึ่งพาและไว้วางใจได้ การไม่แสดงท่าทางโอ้อวด หรือทำให้ผู้อื่นรู้สึกด้อย จะทำให้เราดูเป็นคนที่มีความมั่นคง และเคารพคนอื่น การคำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่นก่อนการตัดสินใจในทุกๆการกระทำ จะทำให้เราดูเป็นคนที่มีจิตใจที่ละเอียดอ่อน และสามารถเข้ากับผู้อื่นได้ดี การไม่แสดงความคิดเห็นในทางลบหรือวิจารณ์ผู้อื่นในที่สาธารณะ จะช่วยให้เรารักษาภาพลักษณ์ที่ดี และได้รับความเคารพจากคนรอบข้าง การแสดงออกถึงความตั้งใจในการปรับปรุงตัวเองอย่างต่อเนื่อง จะทำให้ผู้อื่นเห็นว่าเรามีความมุ่งมั่นในการพัฒนา และเรียนรู้จากประสบการณ์ การรักษาความเงียบในเวลาที่จำเป็น เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้ง จะทำให้เราดูเป็นคนที่มีสติ และไม่ยอมให้ความโกรธควบคุมการกระทำของเรา การแสดงความเคารพต่อความแตกต่าง และความคิดเห็นที่หลากหลาย จะช่วยให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าความคิดเห็นของพวกเขามีค่า การรักษาความยุติธรรม และการไม่เลือกปฏิบัติในทุกสถานการณ์ จะทำให้เราเป็นที่เคารพ และได้รับความไว้วางใจจากคนรอบข้าง การรู้จักขอโทษเมื่อเราทำผิด จะทำให้ผู้อื่นเห็นว่าเรามีความกล้าหาญที่จะรับผิดชอบ และไม่หลีกเลี่ยงข้อผิดพลาด การไม่แสดงอารมณ์หรือความรู้สึกในทางที่ลบออกมาในที่ทำงานหรือสถานการณ์ที่สำคัญ จะทำให้เราดูเป็นคนที่สามารถควบคุมอารมณ์ และสถานการณ์ได้ดี การแสดงความใส่ใจในรายละเอียด และการให้ความสำคัญกับงานที่ทำ จะทำให้ผู้อื่นเห็นว่าเรามีความมุ่งมั่น และมีความรับผิดชอบในการทำงาน การไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าพวกเขาต้องแข่งขันกับเรา จะทำให้เราดูเป็นคนที่สนับสนุน และช่วยเหลือผู้อื่นในการเติบโต การให้กำลังใจและแสดงความชื่นชมเมื่อผู้อื่นทำได้ดี จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และทำให้เรากลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น การแสดงความเมตตา และความเข้าใจในยามที่คนอื่นประสบปัญหาหรืออุปสรรค จะทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเราเป็นคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือและยืนเคียงข้างพวกเขา การให้ความสำคัญกับความร่วมมือ และการทำงานเป็นทีม จะทำให้ผู้อื่นเห็นว่า เรามีความตั้งใจที่จะทำให้ทุกคนในทีมประสบความสำเร็จร่วมกัน การรักษาความซื่อสัตย์และความโปร่งใสในการทำงานทุกขั้นตอน จะช่วยให้เราได้รับความเคารพ และไว้วางใจจากเพื่อนร่วมงานและคนรอบข้าง การแสดงความขอบคุณ และให้คำชมเชยเมื่อได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่น จะทำให้คนรอบข้างรู้สึกมีค่า และกระตือรือร้นที่จะช่วยเหลือเราอีกในอนาคต การไม่พูดจาหรือทำอะไรที่ทำให้คนอื่นรู้สึกละอายหรือเสียหน้า จะทำให้เราดูเป็นคนที่มีมารยาทและไม่ทำร้ายจิตใจผู้อื่น การพยายามเข้าใจสถานการณ์ของคนอื่นก่อนที่จะตัดสินใจ หรือแสดงความคิดเห็น จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และทำให้เราดูเป็นคนที่เข้าใจในความรู้สึกของผู้อื่น การแสดงออกถึงความพร้อมในการรับฟัง และไม่ขัดจังหวะผู้อื่นขณะพูด จะทำให้เราดูเป็นคนที่มีความเคารพในสิทธิ์ของผู้อื่น และเปิดใจรับฟังความคิดเห็น การแสดงความนอบน้อม และไม่ถือทิฐิในการทำงานร่วมกับคนอื่น จะช่วยให้เราสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และลดความขัดแย้ง การแสดงความเมตตาต่อผู้อื่นแม้ ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก จะทำให้เราดูเป็นคนที่มีจิตใจที่อ่อนโยน และพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่น การหลีกเลี่ยงการพูดคุยเรื่องที่อ่อนไหว หรือไม่เหมาะสมในที่สาธารณะ จะทำให้เราเป็นคนที่รู้จักเวลา และสถานที่ในการแสดงความคิดเห็น การมีความอ่อนน้อมถ่อมตน และไม่แสดงความโอ้อวดในการบรรลุเป้าหมาย จะทำให้คนอื่นเคารพในความสำเร็จของเรา และเห็นว่าเราเป็นคนที่มั่นคงและมีจิตใจดี การแสดงความจริงใจในการช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน จะทำให้เราเป็นคนที่มีจิตใจเปิดกว้าง และสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน การไม่หยุดพัฒนาตนเอง และพยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เสมอ จะทำให้เราดูเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นในการเติบโต และพัฒนาตนเอง การยอมรับความหลากหลาย และไม่ตัดสินผู้อื่นจากรูปลักษณ์ภายนอก จะทำให้เราดูเป็นคนที่เปิดใจ และไม่จำกัดการตัดสินคนตามมาตรฐานที่แคบ การแสดงความเคารพในความเชื่อ และค่านิยมของผู้อื่น จะช่วยให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีความเข้าใจ และยืดหยุ่นกับทุกคน การแสดงความพยายามในการทำความเข้าใจ และร่วมมือกับคนที่มีมุมมองต่างกัน จะช่วยเสริมสร้างการทำงานเป็นทีม และสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน การไม่พูดถึงข้อบกพร่องของผู้อื่นในที่สาธารณะ จะช่วยรักษาภาพลักษณ์ที่ดีของทั้งตัวเองและผู้อื่น การให้ความสำคัญกับความสุขของคนรอบข้าง และแสดงออกถึงการเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อ จะทำให้เราเป็นคนที่น่ารักและน่าอยู่ใกล้ การรับฟังและตอบสนองต่อความต้องการของผู้อื่นด้วยความจริงใจ จะช่วยให้ผู้อื่นรู้สึกว่าความคิดเห็น และความรู้สึกของพวกเขามีค่า การยอมรับในข้อผิดพลาด และเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาจะช่วยให้เราเติบโต การแสดงความห่วงใยและความสนใจในผู้อื่นจะทำให้พวกเขารู้สึกได้รับการยอมรับและเป็นที่เคารพ การไม่ตัดสินผู้อื่นในสิ่งที่พวกเขาทำผิดพลาด จะทำให้เราเป็นคนที่มีความเข้าใจ และพร้อมจะให้โอกาสพวกเขาเติบโต การใช้ภาษากายที่แสดงถึงความมั่นใจและเปิดใจ จะช่วยเสริมสร้างความเคารพและความเชื่อถือจากผู้อื่น การรักษาความสม่ำเสมอในการปฏิบัติและการสื่อสาร จะทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าเราเป็นคนที่เชื่อถือได้ และสามารถพึ่งพาได้ การแสดงความเมตตาและการยื่นมือช่วยเหลือในยามที่ผู้อื่นต้องการความช่วยเหลือ จะทำให้เราดูเป็นคนที่มีความใจกว้าง และพร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่นในทุกสถานการณ์ การแสดงความยินดีเมื่อผู้อื่นประสบความสำเร็จ จะทำให้เราดูเป็นคนที่มีจิตใจดี และไม่อิจฉาความสำเร็จของคนอื่น การไม่พูดถึงข้อเสีย หรือความผิดพลาดของผู้อื่นในที่สาธารณะ จะช่วยรักษาภาพลักษณ์ที่ดี และทำให้ทุกคนรู้สึกสบายใจที่จะอยู่ใกล้เรา การแสดงความซื่อสัตย์และโปร่งใสในการทำงานทุกขั้นตอน จะทำให้คนอื่นเห็นว่าเรามีความรับผิดชอบ และพร้อมรับฟังความคิดเห็นจากทุกคน การให้ความสำคัญกับการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีทั้งในที่ทำงาน และในชีวิตส่วนตัว จะช่วยให้เรามีความสุขในการทำงาน และสามารถสร้างสัมพันธ์ที่มีคุณค่าได้ การมีความเข้าใจในสภาพแวดล้อม และสังคมที่แตกต่าง จะช่วยให้เราสามารถทำงานร่วมกับคนหลากหลายได้อย่างมีประสิทธิภาพ การใช้คำพูดที่สุภาพและให้เกียรติผู้อื่น จะช่วยให้คนรอบข้างรู้สึกถึงความเคารพ และการให้ความสำคัญที่เรามีให้แก่พวกเขา การแสดงความขอโทษเมื่อเราเผลอทำผิด จะทำให้เราดูเป็นคนที่รับผิดชอบ และมีความรับฟังในการแก้ไขความผิดพลาด การไม่ยึดติดกับความคิดเห็นของตัวเองจนเกินไป จะทำให้เราดูเป็นคนที่เปิดใจรับความคิดเห็นจากคนอื่น และสามารถปรับตัวได้ การให้ความสำคัญกับความเป็นธรรมในการตัดสินใจ จะทำให้เราดูเป็นคนที่มีจริยธรรม และสามารถสร้างความไว้วางใจจากผู้อื่นได้ การพยายามหาทางออกในสถานการณ์ที่ยากลำบาก จะทำให้เราเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ และสามารถนำพาทีมผ่านปัญหาต่างๆไปได้ การไม่ละเลยความรู้สึกของผู้อื่น และให้ความสนใจอย่างจริงจังเมื่อพวกเขามีปัญหา จะทำให้เราดูเป็นคนที่ใส่ใจ และพร้อมที่จะช่วยเหลือเมื่อมีความจำเป็น การแสดงความสนใจในความสำเร็จ และความรู้สึกของผู้อื่น จะทำให้เราดูเป็นคนที่ใส่ใจ และพร้อมที่จะสนับสนุนพวกเขาในทุกช่วงเวลา การแสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเอง โดยไม่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกด้อย จะทำให้เราดูเป็นคนที่มีความเชื่อมั่น และเคารพในตัวเองอย่างเหมาะสม การพูดถึงผู้อื่นในแง่ดี และหลีกเลี่ยงการวิจารณ์ในทางลบ จะช่วยสร้างบรรยากาศที่ดี และเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับคนรอบข้าง การแสดงความห่วงใยในเรื่องเล็กน้อยที่คนอื่นอาจไม่ทันสังเกต จะทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเรามีความใส่ใจ และพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือในทุกสถานการณ์ การไม่พูดจาหรือแสดงความคิดเห็นที่อาจทำให้ผู้อื่นรู้สึกอึดอัดหรือไม่สบายใจ จะทำให้เราดูเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในการเลือกคำพูดและการแสดงออก การรักษาความซื่อสัตย์ต่อผู้อื่น และไม่หลอกลวงในทุกสถานการณ์ จะทำให้เรามีความเชื่อถือ และเป็นที่เคารพจากผู้คนที่ร่วมงานกับเรา การแสดงความเคารพในเวลาของผู้อื่น และไม่ทำให้พวกเขารู้สึกว่า เวลาของพวกเขาถูกใช้ไปโดยไร้ประโยชน์ จะทำให้เราเป็นคนที่น่าเคารพ และน่าเชื่อถือในการทำงานร่วมกัน การยิ้มและทักทายผู้อื่นด้วยความสุภาพ จะทำให้เราดูเป็นคนที่มีมิตรภาพ และพร้อมที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การหลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบผู้อื่นกับตัวเอง จะทำให้เราเป็นคนที่ไม่ข่มขู่ หรือทำให้ผู้อื่นรู้สึกไม่ดีเมื่ออยู่ใกล้เรา การแสดงความชื่นชมเมื่อผู้อื่นทำงานได้ดี จะช่วยเสริมสร้างบรรยากาศที่ดี และทำให้คนรอบข้างรู้สึกมีคุณค่า และได้รับการยอมรับ การรักษาความโปร่งใสในการสื่อสาร และไม่ปิดบังข้อมูลจากผู้อื่น จะช่วยให้ทุกคนรู้สึกว่ามีความเป็นธรรม และสามารถไว้วางใจเราได้ การยอมรับความแตกต่าง และเคารพในความคิดของผู้อื่น จะทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดี และสามารถทำงานร่วมกับคนหลากหลายได้อย่างมีประสิทธิภาพ การไม่แสดงท่าทีที่ทำให้คนอื่นรู้สึกอึดอัดหรือไม่สบายใจ จะทำให้เราดูเป็นคนที่มีความใส่ใจ และรู้จักการวางตัวในสถานการณ์ต่างๆ การแสดงออกถึงความรักและความห่วงใยที่ไม่คาดหวังผลตอบแทน จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเราเป็นคนที่เต็มใจให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน การใช้คำพูดที่ให้เกียรติ และแสดงถึงความชื่นชมต่อความพยายามของผู้อื่น จะทำให้เราดูเป็นคนที่มีมารยาทและเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นทำดีขึ้น การรักษาความมั่นใจในตัวเอง โดยไม่โอ้อวดหรือทำให้ผู้อื่นรู้สึกด้อย จะช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดี และทำให้เราได้รับความเคารพจากคนรอบข้าง การไม่พยายามบงการหรือควบคุมผู้อื่นอย่างเกินไป จะทำให้เราเป็นคนที่เคารพการตัดสินใจของผู้อื่น และสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ การแสดงความเคารพในความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น จะทำให้คนรู้สึกสบายใจในการร่วมงาน หรือใช้เวลาร่วมกับเรา การทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่า เขามีความสำคัญและไม่ถูกละเลย จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย และทำให้เราดูเป็นคนที่มีความใส่ใจในทุกคนที่อยู่รอบตัว